ฝึกภาษาอังกฤษมาหลายวิธี แล้วยังพูดไม่ได้ นั่นเป็นเพราะคุณติดสิ่งนี้ค่ะ เวลาที่คนถามคุณว่าทำไมคุณยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณก็มักจะตอบกลับไปว่า อ๋อ พูดไม่ได้เพราะว่าฉันรู้ไม่พอ คุณรู้ไหมคะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าวิธีการมากกว่าสิ่งที่เรียกว่าข้อจำกัด แยกแยะนะคะว่าเวลาที่เราทำบางอย่างไม่ได้ เราจะมีข้อจำกัด แต่ว่าเราส่วนใหญ่ไปหาวิธีการ เราก็เลยทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณบอกว่าฉันรู้ภาษาอังกฤษไม่พอ คุณรู้ป่ะคำพูดเนี้ยที่ซ่อนเอาไว้จริงๆแล้วมันซ่อนว่าอะไรรู้ป่ะ มันซ่อนว่า เออจริง ๆ แล้วว่าฉันกลัวผิด ฉันไม่อยากจะพูดให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วฉันพูดไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณซ่อนเอาไว้ ดังนั้นพอคุณซ่อนสิ่งนี้เอาไว้ แต่คุณไปหาวิธีการจำศัพท์เพิ่ม แต่จริง ๆ แล้วคุณกลัว คุณลองดูสิ มันเป็นคนละเรื่องเลย มันเป็นคนละเรื่อง ดังนั้นพอมันเป็นคนละเรื่อง คุณแก้ปัญหานี้ไม่ได้ วิธีการเหล่านั้นไม่ใช่ข้อจำกัด การที่คุณกลัวเนี่ยมันเกิดจากความเชื่อที่เกิดจากจิตใต้สำนึกข้างในของคุณที่คุณรับเข้ามาตั้งแต่วัยเด็ก ต่อให้คุณรู้มากแค่ไหนคุณจะไม่เชื่อว่าคุณทำได้ เพราะมันเป็นความเชื่อ จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่คุณต้องการที่สุดอ่ะคุณไม่ต้องการไอ้วิธีการเหล่านั้นเลย เพราะจริงๆ คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องการคือ คุณต้องการความเชื่อ ความอิสระที่คุณจะทำถูกก็ได้ทำผิดก็ได้ แต่ประเด็นคือคุณไม่รู้ตัวว่าคุณน่ะไม่อนุญาตอยู่ ดังนั้นพอคุณเป็นคนแบบนี้ ต่อให้คุณจะหาวิธีการมากเท่าไหร่ วิธีการเหล่านั้นไม่ใช่ข้อจำกัด มันไม่ใช่สิ่งที่มาดิวกับข้อจำกัดที่คุณมีในการพูดภาษาอังกฤษ หรือการฝึกภาษาอังกฤษของคุณดังนั้นการที่คุณจะกล้าขึ้น พูดได้มากขึ้น คือการทำงานกับข้อจำกัดของคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้วอยากพูดภาษาอังกฤษให้มากขึ้น ไปทำงานกับข้อจำกัดมากกว่าไปหาวิธีการนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป